มาตามล่าหาเห็ด โอ้ย มอสขึ้นเต็มเลย ปาดปัด เห็นอะไรมาแต่ไกลเลยนี่พี่น้อง เห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ ปอยพี่น้องจ้า พุ้นนะ เห็ดปีกเหยี่ยวพี่น้อง แหม มีดก็บ่ได้เอามา ว่าที่นี่ข่อย มีดข่อยก็บ่ได้เอามา ปาด เฒ่าหมดแล้ววะเนี่ย ปืด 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 สิเฒ่าโพดแล้ววะเนี่ย แม่พี่น้อง มันจะดอกส่ำจานละ เฒ่าโพดบ่นี่ เฒ่าโพดบ่จ๊ะ เบิ่งเด้อ พี่น้องก็จะเอาไปซุป เอาไปย่าง เอาไปย่างลาบ คือเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่แหละ ฮอกสวิง ปีกเหยี่ยว เห็ดปีกเหยี่ยวพี่น้อง โอ้ย เฒ่าโพดเด้อนี่ เสียดายเด้อจ้ะนี่ แม่ พาของบินอยู่พุ่น พาของบินของแท้เลยพี่น้อง มันเฒ่าแล้วแหม เอาไปกินก็บ่แซ่บดอก ส่ำเกลือฟองน้ำแหละ คันมันเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นจั่งซี้เองเนาะ พี่น้อง โชคดี โชคดี กำลังออก อีก 3 มื้อ <coughs> วันอาทิตย์บ่ วันอาทิตย์มาเก็บพอดี เฮ้ย กำลังออกพี่น้องเอ้ย สับลาบอยู่ เดี๋ยว วันอาทิตย์จึงค่อยมาเก็บอีก 2 มื้อ วันอาทิตย์พอดี จองไว้ <coughs> ข่อยเมื่อย ข่อยล็อกรถเจ้าของไว้พี่น้อง ข่อยปิดค่ะ ข่อยปิดท้ายรถ แต่ว่าข่อยล็อกไอ้นั่นไว้ ข่อยล็อกกุญแจกับกระเป๋าตังค์ข่อยไว้ทางใน ดีนะที่ข่อยยังถือโทรศัพท์มานำอยู่ แต่บ่มีคลื่นพี่น้อง โทรหาผัว ผัวก็บ่รับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิค่ำแล้วเด้นี่ ข่อยยังสิกลับบ้านได้ ข่อยโทรบอกว่าให้เฮ็ดเอากุญแจสำรองมาเปิดให้ข่อย เอารถคันนั้นขับมาหาข่อย โอ้ย สมโพ สมโพตาข่อยก็แม่นข้างขวา แต่บ่คิดเลย มันจะเกิดเรื่องแบบนี้แล้วได้ล่ะ ข่อยล็อกเจ้าของกลับบ้านบ่ได้ อยู่ในป่าส่ำนะ เออ ขึ้นนำเห็ดไปแล้วพี่น้อง หับลูกมาแล้วก็เลยตะเลิดมาสวน ตะเลิดมาป่า มาเข้าป่า ข่อยว่าย้านมาประสบเนาะ ย้านมันเฒ่าโพดคืองวดก่อนนะ เห็นมันก็บ่เฒ่า หนุ่มโพด อ่อนโพด กำลังตะมุตะมิออก ได้แต่เห็ดอันนี้ล่ะ เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดปีกเหยี่ยว ก็สิย่างไปทางพู้นก่อนพี่น้อง คันมันมีคลื่น ย่างหาคลื่นเด้อบัดนี้ ให้โทรหาผัวมารับ โอ้ยเนาะ อีพ่ออีแม่ข่อย มีแต่เรื่องแต่ราวจ้ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง ข่อยย้านอยู่ มันก็บ่ย้านเด้ ย่างมาผู้เดียว กำลังเริ่มมืดแล้ว โทรได้แล้วพี่น้อง บ่หั้นมันบ่มีสัญญาณแหม โทรไปบอกให้พี่คิดเอากุญแจสำรองมาเปิดรถให้แหน่ เพราะว่าข่อยลืมกุญแจรถกับกระเป๋าถือข่อยอยู่ในบูท ข่อยก็ล็อกทั้งสี่ด้าน แล้วทีนี้ข่อยก็เอาใส่บูท แล้วทีนี้ข่อยก็เอาแต่โทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วพี่น้อง ก็ชัด ข่อยก็ปิดเลย พอจะปิดแล้ว เอากุญแจ กุญแจอยู่ในนั้น ดีนะที่มีที่มือถือถืออยู่ในมือแล้ว จึงค่อยปิดไอ้บูทลง โอ้ย โทรหาลาวว่าอีก 10 นาทีลาวสิมา โอ้ย ตายตาย ประสบการณ์พี่น้องเอ้ย ยากนำเห็ดนี่ล่ะ มาเดินป่าพงไพรผู้เดียวนี่ ดีนะที่มันบ่ไกลบ้าน คันไกลบ้านละ โอ้ย เสร็จ เสร็จโกเลยค่ะ 4 โมง 5 โมงแลงอะไรนี่ สิย่างไปเอาไอ้กุญแจรถนำลาว มาเปิดรถ โอ้ย อย่าหาทำ จื่อแล้ว มันจะจื่อไปนี่ มันจะจื่อ เห็ดก็บ่ได้ เห็ดกำลังออก สิได้อยู่ วันอาทิตย์ก็มาใหม่พี่น้อง วันอาทิตย์ก็มาเอาอีก วันอาทิตย์ใหญ่แท้ๆ มันกำลังตุมุตุมิขึ้น นี่ละ ยากนำเห็ดนี่ละ บทเรียน บทเรียนราคาแพง จำไว้เลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความฟ้าว ความขี้ลืม เจ้าของ ดีที่มีโทรศัพท์ติดมือขึ้นมา เพราะว่าสิเอามาถ่ายวิดีโอ ถ้าซั่นละ โอ้ย แต่ว่ามีคลื่นอีกต่างหากนะ มีสัญญาณนะพี่น้อง ต้องย่างมาทางนี้ ย่างขึ้นมาทางโน้น สูงๆ พี้ เจ้าว่า โอ้ หวังว่าเจ้าเป็นหมู่ไปเรื่อยๆ ข้อยจะไปหาว่าเห็ดขอนำมันจะออกบ่